การเรียนรู้จากครูบาอาจารย์เก่งๆ สิ่งที่จะได้รับกลับมาก็คือแรงบันดาลใจ ประหนึ่งไฟลุกท่วมหัว สิ่งที่ได้รับต่อมาคือสมุดจดบันทึกสัมมนาที่มีหลักการและเทคนิคที่จะใช้ในธุรกิจการงานที่ตัวเองไปศึกษามา สุดท้ายพอไปศึกษากลับมาถึงบ้านก็อุ่นใจว่าสิ่งที่เราไปเรียนมา สิ่งที่เราต้องการอยู่ในสมุดจดบันทึกเสียแล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว นอนสบายดีกว่า บางคนถึงกับยอมลงทุนเสียเงินเป็นแสนๆเพื่อไปเรียนกับโค้ชที่ต่างประเทศ เพียงเพราะตัวเองคิดว่าการเข้าเรียนในคอร์สแพงๆก็จะยิ่งสุดยอด แต่ความยอดเยี่ยมและสาระที่แท้จริงของการศึกษา คือการหาโอกาสลงมือทำ ยอมฝึกฝนอย่างอดทน ทดลองแล้วทดลองอีกจนชำนาญ นั่นแหละสิ่งที่เรียนมาถึงจะไม่สูญเปล่า และได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง คมธรรมประจำวันนี้คือ เรียนรู้มามากมายเพียงใด ถ้าไม่ใส่ใจทำก็สูญเปล่า เรียนรู้เพียงสิ่งเดียว หากฝึกฝนให้เชี่ยว ย่อมสำเร็จจริง